ทุกคนวันนี้ก็ วันนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็วันที่ สี่เมษายนนะครับ ปกติน้ำตกตรงนี้ก็น้ำจะแห้งแล้วนะครับน้ำไม่ขนาดนี้นะครับ แต่หลังจากแผ่นดินไหว ก็น้ำตกตัวนี้ก็เหมือนหน้าฝนนะครับผม เพราะว่าถ้าใครติดตามคลิปผมนะครับตอนนี้ผมเคยมาถ่ายหน้าฝนนะครับน้ำก็ประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงเดือนเมษาน้ำตกตัวนี้มันจะหายไปนะครับมันไม่มีแบบนี้นะครับ แต่นี้แผ่นดินไหวเสร็จก็ น้ำก็จะมา อ่าเยอะมากเลยนะครับเหมือนหน้าฝนเลยนะครับผม นะครับ ก็บริเวณ น้ำตกนะครับผมมีแต่หมอกควันนะครับผม ตอนนี้ก็อุทยานลุ่มน้ำปายห้วยไร่นะครับผม ที่ผมมาเลี้ยงควายเป็นประจำนะครับผมนี่ก็ ไม่ลงคลิปนานมากแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดต ตรงนี้ให้ดู กันสักหน่อยนะครับผมคลิปแรกของผมนะครับปีนี้ ตรงนี้นะครับผม ก็ปกติถ้าหน้าฝนก็น้ำก็จะประมาณนี้แต่ว่าตอนตอนนี้นี่ไม่ใช่หน้าฝนครับเดือนเมษาแล้วนะครับที่สี่เมษา หก แปดนะครับผมตรงนี้ พอน้ำตรงนี้ก็เหมือนหน้าฝนขึ้นมาอีกทีหนึ่งเลยนะครับผม มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตรงนี้ ก็ลงไปข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นแคมป์ที่มาเลี้ยงควายนะครับผมแต่ตอนนี้ แห้งแล้งนะครับผม แต่ว่าน้ำนี่ กลับมาไหลเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ไหลละ น้ำก็ไหลแรงขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน